สามต่อสอง win DigimonEmperor เฮ้ย เออ DigimonEmperor ชนะ เอาละครับทุกท่านช่วยมองที่จุดนี้หน่อยนะครับ อืม โอเค ก็เอาเป็นว่าเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วกันนะครับ ก็ถือซะว่า Bankgarmo มันก็เล่นแบบง่ายๆมันไม่ได้จริงจังอะไรเมื่อกี้เนี่ยข้างหลังกูมีอะไรวะ ก็ถือซะว่าเรื่องนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นก็แล้วกันนะครับ แล้วกูจะหันไปข้างหลังทำไมนักหนาเนี่ย รู้กันแค่นี้นะครับ โอเค เข้าใจตรงกันนะ ตกลงตามนี้นะครับผม โอเค เฮ้ยทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะ โอเคครับศัตรูตัวต่อไป DigimonEmperor deck ธาตุมืด Attack สี่ Defense สาม Defense Speed สาม โอเคครับ เราได้มาเจอกับราชันแห่ง Digimon สักที ฮ่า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 ในที่สุดนายก็มาถึงนี่จนได้ นายติดใจอะไรฉันนักหนาหรือไง ฉันแปลกใจมากเลยนะว่าคนที่โง่เง่าอย่างนายจะมาได้ไกลขนาดนี้ เวอร์มอนนายนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆ นายไม่สามารถแม้แต่จะหยุดไอตัวกระจอกง่อยๆอย่างนี้ได้เนี่ยนะนี่ไอแมลงไร้ค่า เฮ้ยทำไมแกพูดกับคนที่สู้กับแกสู้ให้แกอย่างความกล้าหาญอย่างนั้นให้แกวะ เฮ้อไอ้โง่ไอ้แมลงไร้ค่านั่นมันก็ไร้ค่าอยู่วันยังค่ำไม่ว่ามันจะทำอะไรก็ตาม เฮ้อแกไม่เข้าใจหรือไง เฮ้ยแกมันเงี่ยมว่ะ เฮ้อมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครไอ้บ้าอย่างแกไม่รู้หรอก เฮ้ยมึงจะหุบปากได้ยังวะ มึงว่าอะไรนะ มึงเรียกตัวเองว่า DigimonEmperor ราชาแห่ง Digimon เนี่ยนะแต่ฉันไม่คิดว่ามันเป็นงั้นว่ะ เฮ้อนายจะอธิบายได้ไหม ฮะ นางบอกหน่อยบอกเลยสิว่าแกทำอะไรมั่งฮะที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีใช่ไหมใช่ Digimon ของแกทำให้ตลอดแหละโด อ๋อจะรู้แล้วแกมันเป็น card battle ที่กากมาใช่ไหมอ่ะเลยสู้เองไม่ได้ ฮะอยากได้ชีสหรือไวน์เสิร์ฟไหม เฮ้ยไอไอไอนี่ ฮะพอแล้วคุยกันแค่นี้ก็พอแล้วมาสู้เลยดีกว่า เฮ้ยแกจะโชว์นี่เหรอเฮ้ยแกไม่เข้าใจเลยเลยนะว่าแกพูดอะไรออกมา เฮ้ยก็บอกให้หุบปากได้ยินป่ะนี่เวลาต่อสู้แล้วเว้ย มาเร็ว เฮ้ย นายจะไม่มีทางนายจะเสียใจ โอเคครับ ผมเพิ่งจะมาเจอกับราชาแห่ง Digimon ครั้งแรกแต่ทำไมผมรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา หรือเราเคยพบกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าอ่ะเอ๊ะเอ๊ะแต่ผมว่าไม่นะก็ผมเพิ่งจะมาเจอมันครั้งแรกตอนนี้เองเนี่ยเพิ่งจะผ่านควาสแซลมอนมา อืมรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าจะคิดไปเองก็ได้ครับช่างมันเถอะโอเคครับ deck data Binding Chain Deck Deck โซ่คล้อง Deck เอพิเลียนนี้มีความสามารถในการควบคุมสนามรบได้อย่างดีนะ จริงเหรอ แน่ใจเหรอ ฉันจะไม่แพ้แน่นอน จริงเหรอ ไหนต้องเสียใจที่มาที่นี่เหรอโจ กูเป็นคนไร้พ่ายนะเว้ย ยังไม่เคยแพ้ใครมาก่อนสามสามต่อศูนย์นะเว้ย <laughs> อ่ะโอเคครับผมเลิกเนียนแล้ว <laughs> ก็ จะถือว่าผมแพ้ไปแล้วก็ได้ครับ ถึงแม้ว่าผมจะโหลดมาเล่นใหม่แล้วสถิติการแพ้มันจะไม่มีอยู่แล้ว แต่ว่าผู้ชมเห็นนะผู้ชมจะบอกว่าถือว่าผมแพ้ก็แล้วกันครับ เพราะว่าราชันแห่ง Digimon มันก็เก่งจริงครับ ไม่ได้ล้อเล่น ถึงแม้สถิติสถิติจะไม่โชว์แต่ผู้ชมจะถือว่าผมแพ้ไปแล้วก็ได้ครับ ผมยอมรับความไม่แพ้ครับ นี่ลูกผู้ชายแมนแมน Dark Destruct Deck มา Digimon Emperor versus Bankgarmo โอเคครับ ผมจะได้เริ่มทีหลัง นี่คือการแก้แค้น ครั้งนี้ผมจะโฟกัสตลอด จะไม่ค่อยเขว มุ่งแต่จะเอาชนะมาให้ได้ ผมเอาจริงแล้วจริง ๆ เลยนะ <laughs> นี่ โอเคครับ เราจะได้เปลี่ยนร่างหรือเปล่า เออเดี๋ยวผมขอดูใกล้มือก่อน ตอนแรกที่ผมที่ผม รู้สึก ไม่ค่อยแน่ใจก็คือว่า คือผมใช้โคความอน แล้วก็ใช้ชามามอน แล้วเปลี่ยนร่างเป็นซัสโซมอนได้ทันที แต่ผมคิดว่าหรือว่าจะใช้โคความอน แล้วก็เก็บ ชามามอนไว้เป็น support แต่ว่าถึงจะลดพลังไป เอช พี ไปครึ่งหนึ่งโคความอนก็ยังจัดการมันไม่ได้ทีเดียวครับ อืมแถมฝั่งตรงข้ามก็ยังมีเชอรี่มอนมิสที่จะ จัดการการ์ด support แล้วก็บวก โจมตีร้อยบวก เอช พี สองร้อย ผมว่าผมจะเปลี่ยนร่างธรรมดาก่อนแล้วกัน เพราะถ้ายังข้ามไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ชามามอนนะ ผมจะใช้โอ อืม โอเคครับมันใช้ดาร์กิโวดาร์กิไว้ดิเออถุย attack บวกร้อย เอช พี สองร้อย เอ่อ ถึงผมมีเซเบอร์ดามอนที่จะเปลี่ยนให้ทั้งคู่เป็น X ถึงจะเปลี่ยนทั้งคู่เรากับมันเป็น X ก็ดูแล้วสถานการณ์ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ครับเพราะว่าพลังมันก็เท่ากันเกือบหมดผมจะสุ่มการ์ดแล้วกันผมจะได้การ์ดดีๆมาช่วย บอกเขาไม่ได้การ์ดสึไคมอนนะ นั่นโห เฮ้ยทำไมผมไม่ถูกหวยวะแม่งเอ้ย การ์ดใบเดียวที่ทำให้ผมแย่ตอนที่จวดได้มันก็ออกมาจริงๆด้วยครับ มันจะแพ้เอาวะเนี่ยขนาดได้การ์ดดีๆครบมือแบบไม่พึ่งดวงร้ายโชคร้ายหรืออะไรยังจะแพ้เลย Turn หน้าก็โดนฆ่าได้ครับ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยใช่ไหมเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มันยังไม่ได้เปลี่ยนร่างครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่ประเด็นแล้วสิ เมื่อกี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมเหรอ อ๋อ ก็โอเคครับ <laughs> มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ใช้ O นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าผมเปลี่ยนให้มันเป็น X ผมก็จะรอดครับ แต่ถ้าผมใช้การ์ดเซ่เบิร์ดดามอนผมว่ามันต้องใช้เชอร์รี่มอนมิดแน่ แต่ผมก็ไม่มีทางเลือกครับ ถึงผมจะสุ่มมา มันก็อาจจะใช้การ์ดเชอร์รี่มอน cancel ได้อีกเหมือนกัน ผมจะใช้เซ่เบิร์ดดามอนแล้วกัน เชอร์รี่มอน เอาไม่ใช้ครับ โหบวกพลังเพิ่มอีกร้อยตายอยู่ดีครับ โอ้โห ผมนึกว่าให้มันใช้ X ที่มันจะมีสองร้อยผมจะรอดนะ แต่มันก็ใช้ดาร์กเกียร์ไว้ทันทีครับ เหมือนกับแผนการทั้งหมดของผมถูกมองออกทุกอย่างเลย เอ้ดิแอสเซมเบิลแร่แปะครับ win แรกมันเก็บไปได้ครับ ถึงตอนนี้ยังไม่เห็นแววที่ผมจะชนะได้เลย จะมีอะไรที่ทำให้ผมพลิกสถานการณ์กลับมาได้บ้างวะเนี่ย โอเคครับ ผมได้พาดามอนมาโชคดี ผมจะได้เปลี่ยนร่างได้ใน turn เดียว ถึงอย่างนั้น ถ้ามันได้เปลี่ยนร่างใน turn ต่อไป สถานการณ์ผมก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ ใช้การอะไร โอเคครับ ผมจะไม่ใช้ support ใน turn นี้ เพราะใช้อะไรก็จะ cancel ตอนแรกผมก็อาจจะใช้บวก เอช พี นะ แต่ว่ามันใช้อันนี้มาแล้วก็ไม่ต้องใช้ครับ เออ ผมลืมไปมีสามเหลี่ยมศูนย์แล้วกดสามเหลี่ยมโดยไม่คิดเลยนะ นั่นกูว่าเอ้ย fail เขา fail fail อีกแล้วโอ๊ยตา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 ย บอกว่าจะเอาจริงจะโฟกัสนี่อะไรเนี่ย ไม่ดูแม้แต่ว่าศัตรูมันมีสามเหลี่ยมศูนย์ นี่มัน <laughs> บาบอสิ้นดี โอ้ย สงสัยความจิตตกจากความพ่ายแพ้ครั้งที่แล้ว มันมาหลอกหลอนผมถึงครั้งนี้ครับ อะไรเนี่ย ปกติผมจะดูออกนะว่ามันมีสามเหลี่ยมศูนย์ก็ไม่น่าจะต้องกดสามเหลี่ยม เฮ้ย ผมใช้สามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ รอบนี้ไม่มีสามเหลี่ยมศูนย์แล้ว เอ่อ ดูการ์ดในมือก่อนครับ อันนี้ไม่เกี่ยวครับ เป็นธาตุพืชเราไม่ใช่ธาตุพืช อันนี้ก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือทำให้ศัตรูเป็นศูนย์ขอความอนบวก เอช พี สองร้อยลบพลังร้อย ไม่มีการ์ดไหนที่จะทำให้มันฆ่าเราได้ใน turn นี้ครับ ผมจะใช้บวก เอช พี ก่อนแล้วกัน เพื่อให้มันมีเยอะไว้ก่อน โอเคครับ การ์ดไม่มีผลอะไรปล่อยไปครับ มันใช้ X ครับ เพราะ jamming ของมันไร้ผลไปแล้ว ดีมากครับที่มันใช้ X พลังผมจะได้ลดน้อยๆลง ซอสลิมอนป่ะ ไอวิสานมอน วิสานมอน ผมจำชื่อมันได้ วิชั่นเทอร์ลอมี จอมเวทด้านมืดครับ ดาร์คริซามอนซับเลแท็กสติปปิ้งแฟงแงบ อ่า ถ้า turn หน้าผมจัดการไม่ได้ก็อาจจะยังพอมีหวังครับ เอช พี ผมก็เหลือเฟืออยู่นะ แต่มันมี High Speed Disc ครับที่ทำให้พลังเราลดเป็นศูนย์ รอบที่แล้วก็มีอย่างเงี้ยครับผมจะฆ่ามันได้ใน turn นี้แล้วมันก็ใช้ High Speed Disc เอาตัวรอดแล้วจะจัดการผมใน turn ต่อไป ผมก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ เออ ผมมีโอทูศูนย์อยู่นะ น่าจะมีประโยชน์ในกรณีฉุกเฉินผมจะให้สามเหลี่ยม จะดูว่ามันใช้ support อะไรมาน่าจะเป็น High Speed Disc ครับ High Speed Disc ใช่ไหม น่าว่าแล้วครับ ถ้าว่าการโจมตีครั้งนี้เราจะว่าวไปแล้วผมก็จะใช้บวก เอช พี แล้วกันไหนๆก็ว่าวแล้วก็บวกสองร้อยหน่อย หรือบางทีผมจะใช้ โอ ทู ศูนย์ ดีนะถ้ารู้ว่าจะว่าวอย่างเงี้ย เออว่ะน่าจะดีกว่าครับ เพราะถ้ามันใช้ O มา เอช พี ผมก็ลดเยอะ ถ้ารู้ว่าจะว่าวน่าจะใช้ โอ ทู ศูนย์ มากกว่าโหยพลาดอีกแล้ว เฮ้ย ใช้ O จริงๆด้วย อะไรก็ไม่เป็นอย่างใจเลย ทำไมทำไมมันพลาดแล้วพลาดอีก เฮ้ยจะชนะไหมเนี่ย โอเคครับมันก็ยังมีเชอรี่มอนอีกแล้วครับขอดูใกล้มือมันกัน มีอันนี้ครับลดพลัง เอช พี เราครึ่งหนึ่งบวกสามร้อยถ้ามันใช้การ์ดนี้มันจะฆ่าผมได้ อืม ผมจะใช้ โอ ทู ศูนย์ แล้วกันรอบนี้ แต่ถ้ามันใช้บวกสามร้อยพลังสามเหลี่ยมมันก็ฆ่าเราได้ครับ เอ่อผมจะสุ่มการ์ดในกองแล้วกัน ใช้ไหมใช้จริงด้วยครับ มันน่าจะใช้สามเหลี่ยมถ้ามันเอาจริง ดูดซับไม่มีประโยชน์ครับเพราะผมไม่ได้ตีก่อน ถ้ามันใช้สามเหลี่ยมผมจะตายทันที ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะใช้สามเหลี่ยมเพราะศัตรูระดับนี้ไม่น่าจะพลาดกันเลยง่ายๆแบบนี้ นี่สามเหลี่ยมใช่ไหมล่ะโถ่ยนานเมจิกเกม โอ้โห สมเป็น ต้องบอกว่าสมชื่อราชัน Digimon ครับ เก็บทุกรายละเอียดไม่พลาดแม้แต่อันเดียว ทุกอย่างล้วน perfect กดได้ตรงจุด สองศูนย์แล้วครับ หนทางลิบหลีลิบหลีลงทุกที จะใช้เฟรมดรามอนไหมผมว่าไม่ดีกว่าถ้าไม่ได้เปลี่ยนร่างแล้วก็มีแค่ตัวเดียวผมไม่คิดว่าจะชนะได้สามรอบโดยที่ไม่เปลี่ยนร่างหรอกเพราะ เอช พี ยังไงก็ต้องโดนลดไปเรื่อยๆยังไงก็ต้องตายผมจะเปลี่ยนร่างธรรมดา เอา เอช พี อ่า รอ turn หน้าครับ ถ้า turn หน้าแล้วผมได้ร่าง ultimate มาแล้วก็ ก็จะมีสิทธิ์อยู่บ้าง ผมจะใช้โอเลยแล้วกันเผื่อมันจะได้การ์ดเพิ่ม เอช พี จะตีให้สุดแรงไปกัน การ์ดอะไร ไม่ใช้ครับ โอเคงั้นผมก็ไม่ใช้ turn นี้ผมขอเก็บ win แรกก่อน แต่เปิดมาจากการถูกนำสองศูนย์นี่อืมยากเหมือนกันครับ แต่ถ้าผมพลิกมาชนะได้นี่ผมหล่อเลยเนี่ย ต้องทำให้ได้ครับ ต้องลองดูต้องลองดู Chaos Blaster เออกดชักโครก turn หน้าถ้าไม่อะไรผมจะไป คงต้องเน้น โอ ทู ศูนย์ ไว้ก่อน กันตายไว้ก่อน ถ้า turn ต่อไปผมจับได้ ultimate ขึ้นมานะ เกมพลิกแน่นอนครับ โอ้มันใช้เวอร์มอนครับ โอเคครับ คราวนี้มันใช้ Armor Digivolve ขอดูการ์ดบนมือมัน นี่ครับแกลนคัวกรามอนทิ้งการ์ดเจ็ดใบทำให้ เอช พี ครึ่งหนึ่งรอบที่แล้วเราก็โดนการ์ดนี้เล่นงานครับ อืม มันมี X counter ครับ ซึ่งผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่กับ X เพราะถ้าผมใช้ X แล้วก็โดนแค่ร้อยเดียว ถ้ามันจะเคาน์เตอร์ก็ตามสบายครับ ผมจะใช้ O to ศูนย์แล้วกัน หรือว่าจะ O เลยดี เพราะมันไม่น่าจะฆ่าผมได้นะลดพลังผมครึ่งหนึ่งมันก็ยังฆ่าผมไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้า turn หน้าผมไม่ได้ร่าง ultimate แล้วก็มันจะลำบาก ผมจะใช้ O to ศูนย์แล้วกัน เอาตัวรอดไว้ก่อน ถ้ามันใช้สามเหลี่ยมมันก็ต้องใช้อย่างน้อยสาม turn ในการฆ่าผม ผมยอมดีกว่า ว่าไง แกรนคัวคามอนครับ ทำให้พลังผมเหลือครึ่งหนึ่ง มันใช้เคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์แค่ร้อยเดียว โอ้โห แต่ผมไม่คิดว่ามันจะใช้เคาน์เตอร์จริงๆไงดิ เพราะ X ผมแค่ร้อยเดียวมันจะใช้เคาน์เตอร์อ่ะ เออ เคาน์เตอร์ไป คูแอนด์แครมมี่ ง้อ มัวทาเทครับ แล้วไปนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นควาสแซลมอนในสนามต่อสู้นะ เพราะตอนเจอควาสแซลมอนมันไม่ได้ใช้การ์ดตัวมันเอง ultimate โอ้ เอาแล้วครับ สถานการณ์จะเริ่มเปลี่ยนจากนี้เนี่ย อืม ผมจะ ไม่ได้เซเบอร์ดามอน ถ้ายังคู่ใช้ X แล้วก็มันจะใช้เคาน์เตอร์ได้ทันทีผมจะใช้เฟอร์ริเฟอร์ริซามอนไว้ เปลี่ยนร่างเป็น อ่า วาลูมอนไซมอน ผมอยากจะสุ่มการ์ดเพื่อหาการ์ดข้ามได้ทันทีนะ แต่กลัวจะเจอศึกไคมอนอีก เฮ้ย การ์ดศึกไคมอนที่มันเล่นผมมาหลายรอบแล้วนะ เอาออกจาก deck ดีไหมเนี่ยมันไส้แล้ว ผมไม่อยากจะเสี่ยงเจอการ์ดอะไรที่มันแย่ๆ ผมขอค่อยๆไปแล้วกัน เพราะมันคงไม่สามารถฆ่าผมได้ใน turn สอง turn นี้หรอก แต่ว่าผมลืมไปว่าถ้าผมแพ้อีกครั้งผมก็จะแพ้ในแมตช์นี้แล้วดังนั้นลาวารุมอนไซมอนนี่จะเป็นดิจิมอนตัวสุดท้ายคือผมจะเอาไว้สู้ครับ ยังไงก็ต้องรักษาไว้ให้ได้มากที่สุด ใช้โอครับ Freezing Wave มีแต่ท่าเท่ๆนะควาซามอน <laughs> มันไม่สามารถเปลี่ยนร่างได้ครับ ดังนั้นผมน่าจะฆ่ามันได้ใน turn ต่อไปนี้แล้ว โอ้ ปัญหาคือการ์ดในมือมันครับ ทิ้งการ์ดห้าใบเพื่อมันจะดีบวกสี่ร้อยผมยังไม่ตายก็จริงแต่ก็สาหัสอยู่ครับ เออ ผมก็คงทำอะไรไม่ได้ผมไม่อยากจะสุ่มเสี่ยงการ์ดออกมาด้วย ผมจะรอ ถ้าผมโดนการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มไปโดนโอถ้ามันใช้โอก็จะลดผมแปดร้อยผมจะเหลือ เอช พี มาอีกสามร้อย ก็ค่อยว่ากันใน turn ต่อไปแล้วกันนะ อ้าวไม่ใช้ครับดีดีดี เอช พี ผมจะได้เหลือเยอะๆอ๋อที่การ์ดที่การ์ด ที พี หนึ่งใบบวกพลังโจมตีสองร้อย โอเคครับเราจัดการมันได้แล้ว อยู่ที่ว่ามันจะลด เอช พี เราได้มากเท่าไหร่แล้วเราจะลำบากกับเธอต่อไปมากน้อยแค่ไหน โอ้ครับ Freezing Wave ลดหกร้อยเหรอ เอช พี ผมจะเหลือห้าร้อยเก้าสิบ ยังจัดว่าโอเคอยู่ครับ แต่ก็ยังวางใจไม่ได้เท่าไหร่ โอเคครับสองเท่าวาลูมอนไซมอน ถ้าชนะไปได้จะได้เป็น เอ็ม วี พี ถ้าชนะได้นะ ผมไม่ประมาทจนกว่าจะวินาทีสุดท้ายครับ เฮ้ย ไม่มีการเพิ่ม เอช พี ด้วยดิ ผมมี jamming นี่หว่าเออลืมไป ในกรณีที่มันใช้ support ที่โกงๆมาผมจะใช้ X เพื่อทำให้ support มันไร้ค่าได้ และผมมีการ์ดบวกสี่ร้อยพลังโจมตีด้วย ศึกไคมอนคราวนี้ผมจะเก็บมันไว้ ตอนที่ผมใช้ jamming เยี่ยม ผมจะทิ้งสกาวเกมอนไปก่อนกันไม่ได้ใช้แล้วล่ะ โอ้ มันเปลี่ยนร่างแบบครึ่งครับ มันใช้วิธีการเปลี่ยนร่างจากแชมเปี้ยนสู่ร่าง ultimate พลังมันจะลดก็จริง แต่ก็ลดก็จริงครับ <laughs> มันพลังมันอ่อนกว่าร่าง R แล้วครับ ถึงมันจะพัฒนาจาก C มาถึง U ก็ตาม แถมในมือมันก็ไม่มีการ์ดเพิ่มพลัง ผมจะ make sure ไว้รอตาหน้าดีไหม อืม ตาหน้าดีกว่าครับ ผมจะใช้ X เผื่อมันจะสุ่มการ์ดมาแล้วการ์ดนั้นมันทะลึ่งเป็นการ์ดบวกโจมตี ผมจะทำให้ make sure ที่สุด ว่าถ้ามันสุ่มการ์ดมาแล้วโชคจะไม่ช่วยมัน อ้าวไม่สุ่มครับ อู้ เอ้าไม่ใช่ X ครับ แต่ X มันก็ลดผมแค่เก้าสิบผมก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่นะ เฮ้ยผมมีสิทธิ์ชนะว่ะ <laughs> อินเฟอร์มอน versus วาลูมอนไซมอนนี่คือการดวลของอาราอันติเมตอีกแล้วครับ X ไวรัสชาร์จ เออ ลดแค่เก้าสิบไม่เป็นปัญหาครับ แนตตี้แตบเงีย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 บ เฮ้ยผมมีสิทธิ์ชนะนะเนี่ย ผมจะไม่วางใจจนกว่าถึงวินาทีสุดท้าย ปัญหาก็คือ turn นี้สินะ ผมใช้โอก็สามารถชนะมันได้ แต่ว่าถ้าในกรณีที่มันสุ่มได้การ์ด เพิ่ม เอช พี มา แล้วมันสามารถหรือไม่ก็เป็น High Speed Disc ที่ทำให้พลังโจมตีผมเป็นศูนย์ คือถ้าเกิดมันรอดจาก turn นี้ไปได้ผมแพ้ครับถ้าผมชนะมันใน turn นี้ได้ผมชนะครับนี่คือ turn ที่ตัดสินชะตาชีวิต ถ้าผมปิดเกมใน turn นี้ได้ผมชนะปิดไม่ได้ผมแพ้ใน turn ต่อไปแน่นอน อืม เฮ้ อืม ผมจะ ในกรณีที่แย่ที่สุดผมจะเก็บใช้ทั้งคู่สามเหลี่ยมไว้ครับอย่างน้อยก็ทำให้พลังโจมตีมันร้อยแปดสิบ เมื่อใช้โอ มันจะสุ่มมาไหม สุ่มมาใช่ไหม ไม่สุ่มครับเอ้ยโอชนะแล้วเย้นี่ใช้การ์ดแอนโดมอนแม่ม อากากากโอ้ชนะเฉยโอ้โห พอมาชนะทีก็ชนะแบบพลิกเกมมากครับถูกนำมาก่อน สองศูนย์ แล้วก็สามารถพลิกกลับมาชนะ สามสอง โอ้โห epic จริงๆครับ เหนื่อย Heartbreak Attack เออชนะ ultimate อินเฟอร์มอนไปได้ วารุมอนไซเอมอน yes เอ็ม วี พี ไปเลยอีน้องเอ๋ยชนะสามตัวรวด เป็นไปได้ครับ ชนะ ultimate สามต่อสอง win Bankgarmo โอ้โห เป็นการต่อสู้ที่สุดยอดมากครับ เร้าใจจริงๆโอเค เออเป็นไงเรา เอ้ยแต่ก็อย่างที่บอกครับไม่มีบอกว่าผมแพ้ไปแล้วครั้งหนึ่งผู้ชมรู้ครับผู้ชมก็เป็นพยานไปแล้วกันครับผมไม่มีอะไรอยู่แล้วเน่ไม่ได้ซีเรียสเน่ โอเค ชนะหลักศัตรูได้บวกสิบห้า อ่าไม่ทิ้งการเลยบวกหนึ่งกลับมาชนะบวกสาม ชนะ ultimate บวกสามบวกยี่สิบสองน่าจะเอาทั้งคู่ครับได้อะไรไหมได้ให้พีบวกร้อยกับเคาน์เตอร์ X ครับ อืม การพลาดมืดไหม โอ้ได้ ultimate ด้วยครับโอ้นานๆทีจะได้ ultimate แบบที่ชนะธรรมดาอย่างนี้ครับแถมยังได้ Circle Hitter ที่ผมว่าน่าจะมีประโยชน์ในภายหลังส่วนการ์ดที่ล่างๆปล่อยมันไปครับ part นี้ก็ตะกุกตะกักไปต้องขออภัยครับเพราะผมกดดันมาจาก part ที่แล้วว่าจะแพ้หรืออะไรอีกก็เลยเกะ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 ไปบ้างในบางทีก็ต้องขออภัยด้วยครับแต่ก็ ผ่านไปได้แล้วครับเยี่ยมจริง เฮ้ยไม่ทำไมมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปแล้วเว้ย ฉันจะบอกทุกคนให้รู้เลยว่าเวอร์มอนน่ะแม่งเก่งกว่าที่มึงแก่งเก่งกว่ามึงอีกไง ไม่ครับอันนี้ผมขอไม่เห็นด้วย ถึงมันจะนิสัยเฮ่ยังไงแต่ว่าฝีมือมันของจริงครับ ยอมรับยอมรับเป็นการต่อสู้ที่สนุกครับผมขอแสดงความนับถือในจุดนี้ เฮ้ยไอ้โกหก ฉันไม่อยากเชื่อมันเกิดขึ้นเลย เฮ้ยเอ็งแพ้เพื่อนฝูงยอมรับหน่อยฮะ เออเออเอาเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเปล่าเฮ้ย เฮ้ยนี่มันไม่ใช่แล้วฉันแพ้ฉันฉันไม่อยากเชื่อเลย เฮ้ยไอ้ขี้แงมึงแพ้แค่ครั้งเดียวเองนะจะเอาอีกไหม ไอ้ขอฉันอยู่คนเดียวฉันน่าจะไม่มีทางเห็นฉันอีกแล้ว ขอฉันอยู่คนเดียว เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะเข้าไปแต่ละ ดิจิมอนเอ็มเพลอร์อ่ะก็หวังว่าเขาจะโอเคนะ โอเคครับ พระเอกเรานี่แม่งก็ทำทำเก่งเหลือเกินอ่ะผมชักจะหมั่นไส้ตัวเอกแทนแล้วครับ แหมคมเขาเหลือเกิน ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ดีเดอะไรเท่าไหร่อ่ะเพิ่งจะมาเล่นการ์ดได้ไม่นานแต่ว่า แต่ก็ไม่ได้รังเกียจอะไรครับพระเอกที่แนวแนวข่มศัตรูเพราะว่าพระเอกส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแนวที่ถ้าให้ศัตรูมาข่มแล้วก็ตัวเองก็ชนะฉบังใช่ไหมครับ พระเอกแนวนี้ก็ดีเหมือนกันครับก็ให้ความรู้สึกที่แปลกแตกต่างออกไปดี โอเคกลับมาคุยกับเวมอนใช่ไหมครับ ฉันอยากจะขอบคุณเธอ ฉันคิดว่าเคนน่าจะเปลี่ยนไปแล้วล่ะ ฮะเขาจะไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ต้องห่วงเคนหรอกเดี๋ยวฉันจะดูแลเขาเอง ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะอ้าฉันอยากจะให้สิ่งนี้กับนาย passcode ไปพีระมิดซิตี้โอ้เป็นไงครับ ถึงเราไม่ชนะใน arena แบบ อะไรบริสุทธิ์ยุติธรรมแบบตรงๆเวอร์มอนกลับมาเขาก็ยังให้เราครับไม่เหมือนไอตัวขี้ <laughs> ที่ที่เมืองที่ผ่านมาเนี่ยครับ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายความแข็งแกร่งของนายนี่ไม่เคยเห็นเคนแพ้มาก่อนเลยอ่ะ ฉันอยากจะแกร่งขึ้นเหมือนกันฉันจะฝึกที่ arena นี้อ่างั้นก็ว่างๆก็มาได้นะ อ๋อนี่แล้วฉันก็จะให้ดิจิเอกใหม่นายโอ้ ได้วีมอนดิจิเอก of Friendship ดิจิเอกแห่งมิตรภาพเออ ด้วยการนี้จะทำให้การ partner ของนายเปลี่ยนร่าง armor ใหม่ โอ้เยี่ยมขอบคุณมาก ไปละบ๊ายบายแล้วฉันจะรอ ประเทศ arena เปิดแล้วเดี๋ยวเราลุยกันแล้วโอเคครับ โอเค สิ่งที่ผมปกติแล้วสิ่งที่ผมจะทำถัดไปก็คือว่าผมจะไปเล่นใน Battle Arena อีกรอบครับ เพื่อที่จะเก็บร่าง Ultimate แต่ว่าตอนนี้รู้สึกเวลาจะล่วงเลยมาเยอะแล้วครับ ดังนั้นก็ผมจะโชว์เมืองต่อไปครับ แล้วก็ part หน้าผมจะโชว์การ์ดร่าง U ที่ผมได้มาใหม่พร้อมๆกับเมืองต่อไปแล้วกัน พร้อมๆกับที่เล่นเมืองต่อไปแล้วกัน part นี้ผมขอไปโชว์เมืองถัดไปก่อนแล้วผมค่อยกลับไปเล่น แล้วผมจะโชว์ใน part หน้าผมได้การ์ด U ใบใหม่จากเมือง Dark City เป็นการ์ดอะไรนะครับโอเค เฮ้ยไม่ part นี้มันเบลอจังวะพูดผิดพูดถูกเฮ้ยให้ตายโอเคครับนี่คือพีระมิดซิตี้ครับ จะระบุธาตุว่า Digimon ที่นี่เขาใช้ธาตุอะไรครับมันระบุไม่ได้ครับเพราะว่าตั้งแต่เมือง Dark City นี้ไป ทุกเมืองจะมี Digimon หลายๆธาตุหลายๆตัวครับ และจะเล่นธาตุที่ต่างกันทุกตัวไม่ได้เล่นธาตุเจาะจงธาตุใดธาตุหนึ่งประจำเมืองครับเพราะว่าเราน่าจะเล่นมา จากเมืองครบทุกธาตุแล้วนะอย่างเช่นอะไรนะมีเมืองไฟใช่ไหมเมืองพืชเมืองน้ำเมือง แลแล้วก็เมืองมืดครับครบห้าธาตุแล้วครับดังนั้นเมืองต่อไปนี้ก็จะเป็นทุกธาตุมารวมกันอยู่ในเมืองนี้ครับ ก็จะเป็นอะไรที่ก็อาจจะหลากหลายขึ้นครับไม่ใช่ว่าต้องยึดติดกับธาตุใดธาตุหนึ่งในเมืองไปตลอด ก็โอเคครับเออ part นี้ มันอะไรจะขนาดนั้นโอเคครับก็ ขอบคุณที่รับชมครับผมไว้เจอกันต่อใน part หน้าสำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
แม่น่าเสียดายนะครับ หมดเวลาซะก่อนขออภัยด้วยครับ <laughs> โอเค หากใครมีข้อสงสัยใดๆแล้วแล้วก็อย่าลืมทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างครับผม แล้วก็เช่นเคย อย่าลืมนะครับ ให้ชอบกดไลค์ Subscribe ไว้อีกรอบ รักษาสุขภาพวัดไม่ดีนะครับ เออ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 